น้องนิดอุดรน้องบอนขอนแก่น อุบลน้องแน่ สาวแอนคนกาฬสินธุ์ เมืองเลยน้องเอิญ อำนาจเจริญน้องอินร้อยเอ็ดคนชื่อกระถินน้องนรินทร์ นา สาวน้ำสกลสาวมนน้องคาย สารคามน้องคายสาววิไลเป็นคนบึงกาฬ โคราชน้องสม นครพนมน้องตา ชัยภูมิน้องแอคนนั้นสาวอันอันน้องบัวลำพู
ครับสวัสดีนะครับคลิปนี้พบกับครูหนุ่ยนะครับในวิชาของศิลปะ นะครับวันนี้ เนื้อหา และกิจกรรมนั้น จะมีเรื่องใดบ้างนะครับ ก็ขอให้นักเรียนได้ติดตามชมในสไลด์ต่อไปได้เลย ครับก็มาดูใน เขาเรียกว่าสไลด์ที่หนึ่งนะครับ เราจะพูดถึงองค์ประกอบศิลป์นะครับ คราวนี้ความหมายเนี่ยในองค์ประกอบศิลป์เนี่ยมันหมายถึงว่า สิ่งที่ศิลปินหรือว่านักออกแบบนะใช้เป็นสื่อ แสดงออกและสร้างความหมายโดยนำมาจัดเข้าด้วยกันและเกิดเป็นรูปร่างที่เด่นชัด ในความหมายตรงนี้ก็คือ นะครับไม่ว่าจะเป็นนักออกแบบหรือว่า ตัวนักเรียนเองก็ดีที่จะคิดสร้างภาพนะครับ ก็จะใช้องค์ประกอบ เหล่านี้นะครับ มาสร้างเป็นผลงาน นะครับองค์ประกอบต่างๆอย่างอย่างตัวอย่างในภาพนะครับ นี่คือองค์ประกอบศิลป์ทั้งหมดนะ ซึ่งจะมี รูปร่างที่แตกต่างกัน ฉะนั้นเวลาเวลานักเรียนจะจะสร้างภาพเนี่ย โดยจะให้ภาพสวยงามมันต้องมีใช้องค์ประกอบให้ครบนะมันจะเกิดความสวยงามนะครับ คราวนี้ในสิ่งในสิ่งที่เห็นตัวอย่างอย่างเงี้ยก็คือ เขามาจัดวางเป็นรูปร่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือการวาดนั่นเอง นะครับฟังกันง่ายๆก็คือการวาด นะครับมาวาดให้สวยงาม อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ส่วน องค์ประกอบศิลป์เนี่ยจะมีอีกตัวอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราจะติดตามกันในสไลด์ต่อไปนะครับ ครับเรามาดูส่วนประกอบศิลป์อีกหนึ่งแบบนะครับ ซึ่งจะมี ส่วนประกอบดังนี้นะครับหนึ่งก็คือมีจุด มีเส้นนะครับมีรูปร่างมีขนาดสัดส่วนและน้ำหนักแสงเงา และพื้นผิว ที่ว่างและสีนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือ จะบอกว่าเส้นต่างๆเนี่ยมันมันมันเป็นส่วนประกอบของ ของศิลป์อยู่แล้วนะครับของในการสร้างภาพอยู่แล้วอันนี้คือตัวอย่างนะครับแล้วจะมี เดี๋ยวได้ชมอีกอย่างหนึ่งครับคือก็เป็นรูปทรงเป็นรูปร่างที่มีน้ำหนัก ที่บ่งบอกถึงน้ำหนักขนาดสัดส่วนนะครับ ในในวิธีการ สร้าง เดี๋ยวจะมีให้ชมอีกสไลด์หนึ่งครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับ ครับนี่คือ อีกสไลด์หนึ่งซึ่งบอกว่า องค์ประกอบศิลป์ในในลักษณะของ รูปร่างรูปทรงพื้นผิวนะครับแล้วก็ที่ว่าง ตัวอย่างเหล่านี้ก็คือเป็น ลักษณะของแสงเงาด้วยนะครับภาพบางภาพเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงว่า แสงเงา แล้วก็รูปร่างที่มีให้น้ำหนัก ว่า เบาหรือหนักนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นในเรื่องของแสงเงาก็จะมีรูปร่างที่แสดงให้ว่าแสงเข้าด้านไหน นะครับ อีกด้านหนึ่งควรจะมีสีแบบไหนสีเข้มหรือว่าสีจาง นะครับนี่คือองค์ประกอบคราวนี้เมื่อเรา เรารู้ส่วนประกอบของศิลป์เนี่ย เรื่องเรื่องเส้นก็ดีเรื่องรูปร่างรูปทรงก็ดี ครับต่อจากนี้ไปเราก็สามารถที่จะ ดำเนินการ สร้างภาพหรือว่าวาดภาพ ให้ครบองค์ประกอบศิลป์ ได้นะครับ อย่างนักเรียนเราเนี่ยก็สามารถที่จะฝึก ขั้นต้นไปก่อนนะครับซึ่งอาจจะใช้เรื่องของเส้นตรงบ้างเส้นโค้งบ้าง แล้วก็มาใช้รูปร่างรูปทรงสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม หรือว่ารูปทรงที่เป็นแสงเงาเนี่ยครับ เมื่อมารวมกันแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเป็นเป็นภาพ ซึ่งจะมีองค์ประกอบศิลป์ทั้งหมด นะอาจจะครบบ้าง หรือว่ามีน้อยนะครับในสำหรับชั้น ของพวกนักเรียนสามารถที่กำลังฝึกได้นะครับ คราวนี้ กิจกรรม นะครับหรือว่าใบงาน นะครับครูก็จะมีใบงานให้ดู ว่านักเรียนจะทำอะไรบ้างนะครับดูในสไลด์ต่อไปนะครับ ครับก็มาถึงกิจกรรมนะครับที่ครูได้บอกไว้แล้วว่า เมื่อเราได้ดูคลิปแล้วเราก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำนะครับ ก็คือคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนวาดภาพโดยใช้องค์ประกอบศิลป์ ตามจินตนาการของนักเรียนนะครับ องค์ประกอบศิลป์ก็ซึ่ง ได้ดู สไลด์มาแล้วนะครับ ว่าเป็นเรื่องของเส้นก็ดี เป็นเรื่องของรูปร่างรูปทรง พื้นผิวก็ดีนะครับ ให้นำสิ่งเหล่านั้นนะองค์ประกอบเหล่านั้นนะครับ มาสร้างเป็นภาพ ตามจินตนาการ ของนักเรียนนะครับ เป็นภาพใดก็ได้ หนึ่งภาพนะครับ แล้วก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงาม นะครับ ก็ขอฝาก ชิ้นงานไว้ด้วยนะครับ